สวัสดีครับ วันนี้มีการเลือกตั้งนายกอบต.ทั่วประเทศนะฮะ นะครับ เลือกคนเข้าไปทำงานนะครับ ไม่ใช่เลือกคนไปโกงกินนะฮะ นะครับ นายกอบต.บางคนไปลงสมัครชาวบ้านถาม เป็นมาสมัยแล้วยังไม่พออีกแล้วนะครับ จนเขามีการล้อเลียนกันว่า สมัยแรกโกงยังไม่พอเลยนะต้องเข้ามาสมัยที่สองจะโกงกินเพิ่ม ถ้าอยู่หลายสมัยก็ร่ำรวยมากขึ้น จนชาวบ้านถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นนายกอบต.รวยจัง ก็เพราะเข้าไปโกงครับ งบประมาณ 30% นะครับ สมมติ100 ล้านเนี่ยก็ได้ 30 ล้าน นะครับ เพราะว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถโกงกินได้นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ผู้สมัครคนใดแจกเงินแจกทองเนี่ยแสดงว่ามันเข้าไปโกง นะครับ แล้วก็การทุจริตเนี่ย นะครับ ค่าหัวคิวเนี่ยเงินทอนเนี่ยประมาณร้อยละ 30ก็ฝากนายกอบต.ที่เข้าไปเป็นนะครับ สมัยหลังๆเนี่ยโกงน้อยหน่อยได้ไหม เอาสัก 10% ก็พอไม่ต้องเอาถึง 30 อย่างน้อยๆก็ประชาชนก็ยังมีงบประมาณอะไรที่บำรุงตำบลบ้าง ฝากไว้นะฮะ นะครับ สมัยเดียวก็เริ่มเป็นเสี่ย สมัยที่สองก็เรียกเจ้าสัวแล้ว นะครับ ยิ่งเป็นหลายสมัยนี่ <laughs> รวยกันครับ สมัยแรกโกงไม่พอเลยเข้ามาสมัยที่สองนะเพื่อจะเข้ามาโกงมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คนไหนที่ มันซื้อเสียงเนี่ยเข้าไปมันก็ต้องไปโกง นะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรโกงทุกหย่อมหญ้าในการเลือกตั้งนะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์ นะครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ